โอ๊ยรำคาญเหรอคะ น้องรำคาญค่ะ ไม่เต้นแล้วก็ได้ แต่มูมูมีเรื่องจะมาบอกนะคะ สวัสดีค่ะมูมูหมูแดงคุงในช่วง มูมูชวนดูซีรีส์วาย วันนี้มูมูจะมาชวนดู1ละครวาย1ซีรีส์ธรรมดาที่มีนักแสดงประกอบเป็นคู่วาย และก็7ซีรีส์วายในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ มีเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมูมูจะมาบอกนะคะ ก่อนอื่นเลยกราบงามๆเลยค่ะ กดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe กดติดตามให้ช่องของมูมูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องที่1เป็นละครเรื่องคุณชาย ละครดราม่าฟอร์มใหญ่ ที่รวบรวมฝีมือในทุกๆด้าน เมื่อรักต้องห้ามกลับกลายเป็นรักแท้ มาอินลึกซาบซึ้งไปด้วยกัน ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:00 นเริ่ม 3 ตุลาคมนี้ ทางช่องวัน 31 เรื่องที่2เรามาดูเรื่องผีๆกันบ้างนะคะ เรื่อง Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผี แค่ความรักจะสามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้หรือไม่ ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Will Be Gen เวลาเที่ยงคืน เริ่มตอนแรก 5 ตุลาคม 2565 นี้ เรื่องที่ 3 เซียนซับราง ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้แบบใหม่ แบบสับ ที่จะพาทุกคนไปสนุกแบบสับๆ กับภารกิจซ่อนหากิ๊ก ติดตามซีรีส์เซียนซับราง Catch Me Baby ทุกวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่ม เริ่มตอนแรก 6 ตุลาคมนี้ทาง VTV ที่เดียวเท่านั้น เรื่องที่ 4 มังกรกินใหญ่ ซีรีส์วายฟอร์มยักษ์ เมื่อความพลาดพลั้งที่ไม่ได้ตั้งใจก่อให้เกิดความใกล้ชิดแบบไม่ได้ตั้งตัวได้อย่างไร เริ่มตอนแรก 8 ตุลาคมนี้ เวลา 4 ทุ่มตรง ทางช่องวัน 31 และย้อนหลังได้ที่ YouTube Star Hunter Entertainment เรื่องที่ 5 เป็นแนววินเทจย้อนยุค Remembermetheseries ความรักเขียนด้วยความรัก รับชมย้อนหลังได้ทาง3พลัสทุกวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่ม 45 เริ่มตอนแรก 9 ตุลาคมนี้ และมันร่วมเขียนความรักของคุณไปด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 6 บทสรุปของเดือนเกี้ยวเดือนก็มาถึง เมื่อเดือนแท้ต้องมาเจอกับเดือนเทียม เตรียมพบกับ Two Moons the Ambassador ทุกวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี 34 เริ่มวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคมนี้ เรื่องที่ 7 Self เราเห็นนาย เงาสะท้อนของใครอีกคน การสูญเสียตัวตนและความเชื่อใจ ร่วมรุ้นไปกับการตามหาเงาที่หายไป ฉายพร้อมกัน 13 ตุลาคม 2565 ทาง Facebook และ YouTube Studio คำมวน Channel เรื่องที่ 8 โยชิ ได้รับมอบหมายให้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพัตเตอร์ ดาราที่เป็นกระแสมากตอนนี้ มีภารกิจมากมายที่โยชิจะต้องทำเพื่อบทสัมภาษณ์ ติดตามซีรีส์ Hard Love Mission ภารกิจโหดเปลี่ยนเป็นโหมดรัก เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ทาง WeTV เรื่องที่ 9 เป็นเรื่องที่พูดคุยกันมากว่าจะเป็นซีรีส์วายหรือภาพยนตร์วายกันแน่ รักกันวันโลกแตก Till the World Ends เป็นซีรีส์สัญชาติไทยเหนือจินตนาการเรื่องแรกของโลก ถ้ารู้ว่าวันนี้ต้องจากลา คงจะใช้เวลาจูบกันนานกว่านี้ เรื่องราวความรักที่จะทำให้คุณมีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา มาร่วมนับถอยหลังสู่จุดจบของโลกพร้อมหัวใจที่เต็มเปี่ยม เริ่มเสาร์ที่ 29 ตุลาคม เวลา 4 ทุ่มครึ่ง บนอมรินทร์ทีวี 34 รับชมย้อนหลังบน www.commetive.com จบแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ รอเรื่องไหนกันอยู่ ชอบเรื่องไหนกันบ้าง ชอบคู่ไหนกัน คอมเมนต์พูดคุยกับมูมูได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม